ภารกิจหมู่เรือนอกจากจะปราบปรามโจรสลัดแล้วการช่วยเหลือเรือประมงไทยที่ลอยลำอยู่กลางทะเลอ่าวเอเดนและชายฝั่งโซมาเลียก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจครับ หลังจากที่เรือหลวงซิมิลันได้รับแจ้งจากเรือสิริชัยนาวาสีเรือประมงไทยที่ทำการประมงอยู่ในอ่าวเอเดนว่ามีลูกเรือได้รับบาดเจ็บหมู่เรือได้ส่งนายแพทย์พร้อมเครื่องมือทางการแพทย์และชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นลงเรือยนต์เร็วขนาดเล็กเดินทางไปยังเรือประมงลำนี้ทันทีซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีโดยนายแพทย์คลองชัยเกษมศรีธนวัฒน์นายแพทย์ประจำเรือหลวงซิมิลันได้สอบถามอาการเบื้องต้นกับนายวรพจน์จันอุทกลูกเรือประมงที่ได้รับบาดเจ็บ พบบาดแผลฉีกขาดจากการถูกลวดสลิงบาดแขนขวาเมื่อ2 วันก่อนและมีอาการอักเสบที่แผลเล็กน้อยแพทย์จึงทำความสะอาดบาดแผลใส่ยาฆ่าเชื้อและจ่ายยาปฏิชีวนะให้รับประทาน เมื่อสอบถามประวัติเพิ่มเติมพบว่าลูกเรือคนนี้ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักในช่วง5 ปีที่ผ่านมานายแพทย์จึงฉีดวัคซีนให้1 เข็มพร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลทำความสะอาดบาดแผลอีกด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มีหมอรักษาแล้วครับ หายครับ อยู่กับ เพื่อนๆก็อุ่นใจครับ ก็สบายครับ
การส่งนายแพทย์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บบนเรือประมงไทยถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปฏิบัติภารกิจในอ่าวเอเดนและเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับคนไทยที่ปฏิบัติงานอยู่ไกลบ้าน